ค่ะสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะห้องนี้มีชื่อว่าห้องธรรมะของพระพุทธเจ้าค่ะ
ถ่ายรูปให้หลาน ถ่ายรูปไปเก็บไปเบิ่ง
พระพุทธเจ้าทรงเป็นมหาศาสดาเอกของโลกและทรงเป็นอัจฉริยมนุษย์คือประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในป่าทั้งสามเหตุการณ์นี้นะคะตรงกับวันเพ็ญเดือน 6ค่ะและพระพุทธองค์นะคะทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ด้วยตัวของพระองค์เองอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐห้องนี้นะคะคือห้องเส้นทางชีวิตขององค์หลวงตาค่ะตั้งแต่ท่านถือกำเนิดจนถึงท่านออกบวชค่ะ หลวงตานะคะเกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2456 ค่ะเกิดที่บ้านตากในตระกูลชาวนาและพอท่านอายุได้ 20 ปีนะคะท่านออกบวชเพื่อทดแทนบุญคุณให้แก่พ่อแม่ค่ะท่านเรียนปริยัติธรรมอยู่ 7 ปีนะคะและในพรรษาที่ 9 ค่ะท่านได้ถวายตัวเป็นศิษย์แก่หลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นนะคะท่านได้ละขันในปีพ.ศ. 2493 ค่ะ พำนักอยู่ ขออภัยค่ะและท่านนะคะได้มาสร้างวัดป่าบ้านตาดในปีพ.ศ. 2498 องค์หลวงตานะคะท่านได้ละขันในปีพ.ศ. 2554 ค่ะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะได้วางศิลาฤกษ์ในวันที่ 30 มกราคม 2556 ค่ะ เชิญท่านที่ห้องถัดไปได้เลยค่ะ เชิญทุกท่านนั่งที่ม้านั่งได้นะคะหรือว่าจะยืนทางด้านหลังก็ได้ค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ ห้องนี้นะคะคือห้องจัดแสดงที่ 2 ค่ะจากกตัญญูมีสัจจะสู่ร่มกาสาวพักนะคะ ที่ทุกท่านมองเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะคือจิตรกรรมฝาผนังทางภาคอีสานตอนเหนือเรียกว่าฮุบแต้มฮุบแต้มนี้จะพูดถึงเรื่องราวชีวประวัติพุทธชาดกและตำนานต่างๆแต่ว่านิทรรศการแห่งนี้นะคะจะพูดถึงประวัติขององค์หลวงตาค่ะตั้งแต่ท่านถือกำเนิดจนถึงท่านออกบวชผ่านการนำเสนอในรูปแบบเพลงอีสานพื้นบ้านหรือที่เรารู้จักกันดีก็คือในชื่อของหมอลำค่ะเชิญท่านรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
หรือบัดนี้ฟังเด้อหลวงตาฟังประวัติหลวงตามหาบัวแต่เกิดกันไม่
ก่อนอื่นค่ะ ในคราวที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ได้ทรงผนวชอยู่ พระองค์ก็ได้เห็นความหย่อนยานของข้อวัดปฏิบัติของพระในยุคนั้น จึงเกิดความสลดใจ พระองค์จึงได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้มีผู้มาแนะนำสั่งสอน ภายหลังพระองค์ก็ได้พบกับพระมอญผู้มีทั้งจริยวัตรและข้อวัดที่งดงามน่าเลื่อมใส หลังจากที่ได้ศึกษาจากพระมอญองค์นี้ พระองค์ก็ได้นำข้อวัตรปฏิบัตินั้นไปเผยแพร่ จนเกิดเป็นข้อวัตรปฏิบัติที่พระสายธรรมยุตสืบทอดมาจนกระทั่งปัจจุบัน มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เช่นท่านเทวธรรมีเมาและท่านพันธุโลดี ทั้งสองท่านนี้ก็คือครูบาอาจารย์ของหลวงปู่เสากันตสีโล หลวงปู่เสาก็คือครูบาอาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่มั่นก็คือพ่อแม่ครูอาจารย์ขององค์หลวงตาพระมหาบัวค่ะ ท่านก็ได้พำนักและศึกษาปริยัติอยู่ที่วัดป่าโยธานิมิตรจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีพระครูประหลัดออนตาเขมกโรเป็นอาจารย์ พระครูประหลัดออนตานี่เองค่ะที่เป็นผู้ที่สอนให้ท่านทำสมาธิภาวนาเป็นครั้งแรกซึ่งภายหลังท่านก็คือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ค่ะ ท่านเจ้าคุณพิมพ์นั้นเห็นความมุ่งมั่นขององค์หลวงตา ท่านจึงได้ต้องการที่จะส่งเสริมให้หลวงตาเป็นครูสอนบาลี แต่ในใจลึกๆขององค์ท่านนั้นท่านกลับอยากออกปฏิบัติค่ะ ซึ่งต่อมาในพรรษาที่ 7เชิญด้านนี้เลยค่ะ ต่อมาในพรรษาที่ 7ท่านก็ได้ตามท่านเจ้าคุณพิมพ์มาที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างนั้นท่านได้เริ่มทำกลดค่ะกลดที่พระใช้ออกธุดงค์ และสมาธิที่เคยแน่นหนามั่นคงก็กลับเสื่อมถอยไปต่อหน้าต่อตา ท่านเกิดภาวะสมาธิเสื่อมหรือจิตเสื่อมอยู่นานถึง1 ปี 5 เดือนค่ะ
ในห้องนี้มีพระจำลองเหตุการณ์ลงชื่อทำโครงการพระป่าช่วยชาตินะคะ
เนี่ยพระอาจารย์เชอรี่เขาเก่ง
ไหน
นี่ไง
ใส่เชอรี่ ไม่ได้ใช้เลย
เอา ปีเตอร์ เอาไม่ได้เห็นว่ะ
ที่อยู่ 5 ปีเต็มระหว่างพรรษาที่ 10 ถึงพรรษาที่ 14 ค่ะ